สวัสดีครับ ผมฤทธิชัยสารพันธ์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำว่า สาม สิ่งนะครับที่ต้องรู้นะครับก่อนที่จะซื้อแบตเตอรี่ สาม สิ่งนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อยากจะแนะนำเลยก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับก็คือโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับคือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับแล้วก็อันดับสองก็คือแอมป์นะครับอันดับสามก็คือค่า CCA นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับโวลต์นะครับโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับก็คือถ้าแปลแบบภาษาไฟฟ้านะครับหรือว่าเรียกว่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับซึ่งโดยปกติแล้วแบตรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับแต่อาจจะมีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์บางรุ่น จะเป็น หก โวลต์หรือว่าถ้าเป็นพวกแบตรถกอล์ฟก็จะมี หก โวลต์ด้วยแล้วก็ แปด โวลต์นะครับแต่ถ้าแบตรถยนต์ทั่วไปเนี่ย สิบสอง โวลต์หมดนะครับ อย่างหนึ่งก็คือแอมป์แอมป์เนี่ยก็คือความจุไฟฟ้านะครับก็คือยิ่งถ้าแอมป์เยอะเนี่ยแบตเตอรี่ลูกไหนแอมป์เยอะเนี่ยก็แสดงว่ามีความสามารถในการเก็บไฟได้เยอะนะครับสามารถจ่ายไฟได้นานขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ CCA นะครับ CCA เนี่ยย่อมาจากค่า Cold Cranking Amp นะครับหรือว่าเป็นค่ากำลังสตาร์ทนะครับที่อุณหภูมิต่ำๆนะครับหรือถ้าบ้านเราเนี่ยจริงๆมันก็ไม่อุณหภูมิต่ำนะครับมันร้อนอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือสามารถใช้ค่า CCA เนี่ยบอกถึงความสามารถในการสตาร์ทของแบตเตอรี่ได้ นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยสามารถวัดโวลต์นะครับได้ก็จะมีง่ายๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถวัดแอมป์แบตเตอรี่ได้นะครับอันนี้คือโวลต์มิเตอร์แบบดิจิตอลทั่วไปนะครับซึ่งก็ง่ายๆเลยนะครับปรับมาที่ตัว V นะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัว V สองตัวนะครับถ้า V แล้วเป็นรูป นะครับถ้า V แล้วเป็นรูปอ่ารูปคลื่นคลื่นอย่างนี้นะครับแสดงว่าเป็นไฟกระแสสลับนะครับเราใช้ไฟแบตเตอรี่เป็นไฟกระแสตรงต้องมีรูปขีดนะครับก็ปรับไปที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเป็น อ่า เป็นโวลต์นะครับให้พร้อมใช้งาน สามารถวัดได้นะครับเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูกันนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับที่สามารถวัด CCA นะครับที่ตอนนี้ก็นิยมใช้กันนะครับก็คือจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับสามารถวัด CCA CCA ของแบตเตอรี่ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการวัดให้ดูกันด้วยนะครับ ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้นะครับวันนี้เราก็จะเอาแบตเตอรี่นะครับมาให้ดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกนึงเนี่ยของรถยนต์รถเก๋งทั่วไปเนี่ยมันจะมีค่าอะไรบอกบ้างนะครับ อ่าอย่างที่เอามาให้ดูนะครับวันนี้จะเป็นของยี่ห้อพูม่านะครับนี่มีรูปเสือพูม่าเลย นะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยมันจะบอกอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับที่ด้านข้างกล่องเนี่ยจะไม่มีอะไรมากนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับผมแล้วถ้าเรามาแกะกล่องดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า อ่านี่คือหน้าตานะครับของ แบตเตอรี่ นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า บี ยี่สิบสี่ แอล นะครับก็จะเป็นรุ่นของแบตเตอรี่นะครับ แต่ที่เราคุยกันอยู่นะครับ เรื่องโวลต์เรื่องแอมป์ นะครับ ก็จะมีเขียนเอาไว้ระบุไว้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีแอมป์นะครับ แอมป์ เอช อาร์ นะครับ ห้าสิบแปด แอมป์ นะครับ แล้วก็มีค่า อ่า นี่เห็นไหมครับ Cold Cranking Amp เห็นไหมครับ เดี๋ยวที่เราจะรู้จักในตัวย่อซะมากกว่านะครับ ก็คือ CCA นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ แอมป์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดดูนะครับว่าแบตเตอรี่ Puma ตัวนี้เนี่ยที่เขาอ้างว่ามี CCA อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ แอมป์เนี่ย วัดจริงแล้วเนี่ยจะมี CCA เท่าไหร่นะครับ
เชื่อใจ
ครับผม อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ทำการนะครับคีบขั้วเรียบร้อยนะครับ แดงก็คือคีบขั้วบวก ดำคีบขั้วลบนะครับ ไอตัวเครื่องวัดตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์มาเลยนะครับ ที่โวลต์ตอนนี้คือ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า เราก็ทำการนะครับ กดตั้งค่านิดนึง อ่า battery test นะครับ แล้วก็เป็น regular flush ธรรมดาก็คือเป็นแบตเตอรี่น้ำหมายถึงข้างในยังใช้น้ำเป็นของเหลวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตั้ง CCA นะครับ อ่า นี่แหละผมก็ตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งได้ว่า CCA เนี่ยต้องการเท่าไหร่นะครับ มาตรฐานเท่าไหร่ ตัวนี้แบตเตอรี่รุ่นนี้เขาอ้างไว้ว่ามี ห้าร้อยสิบ CCA นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ ห้าร้อยสิบ CCA นะครับ แล้วก็กด test นะครับ รอประมวลผลนิดนึง อ่า นะครับ ก็จะเห็นบรรทัดแรกนะครับ มีหน่วยเป็น CCA นะครับ วัดได้ ห้าร้อยสี่สิบ CCA นะครับ แล้วก็ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ มี internal R ก็คือ internal internal resistance นะครับ หรือความต้านทานภายในนะครับ ที่ ห้าจุดห้าสอง นะครับผม อ่า ก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ยมีค่า CCA จริงๆเนี่ยที่วัดได้เนี่ยมากกว่ามาตรฐานจากทางโรงงานถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ อ่า ครับ และนี่ก็เป็น สาม ค่านะครับที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือโวลต์ แอมป์ แล้วก็ CCA นะครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อแบตเตอรี่นะครับ จะได้มีความรู้นิดนึงว่าแบตเตอรี่ที่เราจะซื้อเนี่ยควรจะมีแอมป์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ CCA เท่าไหร่ ง่ายๆเลยคือเราอย่าซื้อที่แอมป์กับ CCA ต่ำกว่าตัวแบตเดิมที่ติดรถมานะครับ เพราะว่าทางค่ายรถยนต์เนี่ยเขาต้องคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่รถคันนี้ควรจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามได้จากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ